กินอะไรรู้ไหม ค่ำมืดแล้วค่ะ พายุเข้าค่ะทุกคน พายุเข้าแล้วก็ไม่มีสัญญาณนะคะ จะปล่อยพรีเมียร์จะรอดไหมเนี่ยกึกกึกกักกักไปทางไหนก็บ่ได้นะ กินอาหารญี่ปุ่นไปก่อนนะคะทุกคน ประทังชีวิตไปก่อนค่ะ เวลานี้นะคะ บอกตรงๆเวียนหัวเลย ตัวเล็กกินแล้วทำไมไม่นอนเลย ไม่เข้าใจ เดือดค่ะ ก็มีผักเนาะ เส้นวุ้นกลางวันกินเส้นวุ้นกินส้มตำเส้นวุ้นเยอะมากเลยค่ะ พอจัดมาม่านะหิวว่าลูกท่านค่ะซองเดียวน่าจะไม่พอนะ มันต้องสองกระสอบ นี่ค่ะทุกคน ใส่หมูไปชิ้นหนึ่งนะใส่หมู ชิ้นเบลเริ่ม แค่นี้พอทุกท่านค่ะ ปิดฝาต่อค่ะ ไม่ต้องร้องลูก ไม่ต้องโวยวายอะไรทั้งสิ้น ให้เขาเดือดไป จริง ลากมาใกล้ๆนะงั้น เนาะเนาะเนาะ ดียังหิวอ่ะ เมื่อกี้มันไม่หิวนะทุกคน เมื่อกี้ไม่มีหิวเด้อแต่ตอนนี้หิวอ่ะแปลกมากเลย เวลาหิวก็หิวเอาเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้เลยนะ กินยังไม่ได้นะเนี่ยมันเผ็ดมันร้อนอ่ะ ฝนก็ตกได้ยินไหมได้ยินฝนตกไหมคะทุกท่าน หมูก็นุ่มแล้วเนาะ โอเคค่ะ อร่อยอ่ะ อร่อย โอเคพอแล้วค่ะทุกคนพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นมานะคะ เนี่ย ไม่มีหรอกชีวิตหวือหวาอย่างคนอื่น โอ้ปิดไฟก่อนเลยค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดสวิตช์ค่ะ โอ้ ประทังชีวิตไปนะคะนี่ค่ะได้แค่นี้แหละ โอเค โกนจ้างดขึ้นไลฟ์ในวันนี้นะคะค่ำคืนนี้งดขึ้นไลฟ์นะคะฝนก็ตกค่ะ ออกไปตลาดไม่ทันค่ะทุกคนกินมาม่าค่ะ กินอาหารญี่ปุ่นนะคะกินอาหารเมืองนอกนะคะก็มีหมูอยู่เนาะ มีหมูอยู่ค่ะ แล้วก็มีไข่อีกหนึ่งฟองนะ มีไข่ต้มอีกหนึ่งฟองก็พอแล้วนะ ยังไม่ได้แกะเลยนะทุกคน มาค่ะทานด้วยกัน บอก มา กินข้าวกินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยลมเข้ากระเพาะอีกแล้ว ปล่อยจนหิวค่ะอยู่กับย่าทวดฟังเสียงฝนตกเข้าท่าน วันนี้เนาะวันนี้ของงดขึ้นไลฟ์นะคะ วันที่28นะคะงดขึ้นไลฟ์ค่ะ เอกค่ะมาค่ะมาทานด้วยกันเด้อ งดขึ้นไลฟ์ค่ะ คลิปส้มตำปลาปายาป๊อกๆเราก็ไม่ไปไหนนะคะเน็ตไม่ดีค่ะทุกคน มาดูมาดู มาดูมาดู พูดไม่ออกค่ะว่าหิวข้าว แค่นี้แล้วนะคะอะไรอะเสียงโก๊กโก๊กกักกัก ไปก่อนนะคะทุกท่านทุกคนไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ ค่ะทุกคน ทุ่มกว่าๆเด้อทุกคนยังไม่เข้าหาใครเด้อนี่แหละฝนตกค่ะมืดครึ้มไปหมดค่ะ ดูเอาเนอบ้านแม่นมค่ะบ้านพงระยะบ้านหลังหน้าไฟฟ้าดับค่ะทุกท่านมันช็อตค่ะ โอ้ยเนาะ นี่ค่ะ ทุ่มเนาะประมาณเนี้ย ทุกคน เข้าบ้านน้องๆสองหลังไม่ได้นะเน็ตบดีค่ะเน็ตมันรวนทุกท่านค่ะกดตั้งแต่กลางวันแล้วแหละมันไม่มีพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ มันไม่มีแสงแดดมันไม่มีแสงแดดนะคะ ฟ้าไม่เปิด ไปไหนก็ไม่ได้ทุกท่านคะ ไฟฟ้าบ้านอีกหลังหนึ่งดับนะคะ บ้านหลังข้างหน้าไฟดับนะคะ ดูเอา มันมาอย่างนี้แหละ ทุกคน นี่เลย เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตก